สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับเกมใหม่แกะกล่องในช่วงพักฟื้นตัวจากอาการป่วยนะครับ ก็คือเกม allon3 หรือ allon3 นั่นเอง เกมนี้เนี่ยผู้พัฒนาน่าจะมีทั้งหมด 3 คนนะครับ ก็คือ จะอ่านเป็นสำเนียงแบบไทยเนาะ คือคุณ Vidas Salavejus คุณ Aaron Wise แล้วก็คุณ Matt Reeves นะครับ ปล่อยออกมาให้เล่นบน Steam เนี่ย เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือเป็นเกมใหม่แกะกล่องเลยนะครับ เพิ่งผ่านแค่ 2 วัน แต่ว่า option ของตัวเกมเนี่ย ไม่ค่อยมีให้เลือกปรับเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีเพียงแค่ resolution ขนาดเท่าไหร่กับ full screen เท่าไหร่ ไม่สามารถปรับเสียงได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ผมยังไม่ได้ทำ <coughs> คลิปของ SD Gundam Battle Alliance ต่อเนี่ย เนื่องจากว่า เพราะอาการป่วยเนี่ยทำให้เวลาอ่านตัวอักษรที่มีขนาดเล็กเนี่ยมันจะรู้สึกมึนนะครับ แล้วผมก็ยังมีอาการไออยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยยังขอพักตัว SD Gundam ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็มาหาอะไรที่น่าจะไม่ต้องอ่านเล่นนะ เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแนว horror นะ ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ แค่เห็นภาพ ตอนรอเข้าเกมเข้าเล่นเกมเนี่ยก็น่าจะชัดเจนแล้วว่า horror แน่นอนนะ เป็น psychological horror ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ผมเนี่ยสนใจนะครับ เพราะว่าผมสนใจเกมแนวที่มันดูท่าทางน่าตื่นเต้น แต่ว่าเป็นความตื่นเต้นแบบที่ไม่จำเป็นต้อง PVP นั่นเอง ถ้างั้นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมีความรุนแรงแล้วก็น่ากลัว เสียงที่ดุร้ายด้วยนะ โหดร้ายนะ โอ้เปิดมาถึงก็กรีดกราดกันไปแล้ว กรีดอะไรไม่รู้นะ สภาพจะเป็นยังไงกันน่ะ ภาพสวย ภาพเสียวจนสยอง กด control นั่งได้ด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ ถุงขยะเหรอ ถุงขยะมันสวยไปไหมอะเนี่ย มันหรูหราเกินไป อุ้ย สะท้อนแสงแบบ พยายามจัดเต็มนะ ได้ยินเสียงแล้วก็ไม่อยากเดินไปเลยเนี่ย อยากจะอยู่ตรงนี้ทั้งวัน แต่ว่า เมื่อเราเป็น ผู้ให้ความบันเทิงเนี่ย เราก็จะต้อง ไปค้นหาต้นตอของเสียงนั้นนะ ว่าเสียงนั้นมาจากไหน ขึ้นไปข้างบนได้ ช่างเป็นเกมที่ดูมืดและเงียบเหงาเหลือเกิน ช่วงนี้เนี่ย อากาศแถวบ้านผมก็มีเริ่มเย็นขึ้นมาแล้วนะครับ อะไร ส่องขึ้นไปข้างบนทำไม ก็ไม่รู้ มีเสียงเหมือนคนกระซิบกระซาบอะไรอยู่ในห้องก็ไม่รู้ พอเป็นเกมแนวนี้ก็จะแบบ อ๋อ สงสัยบอกทางไปมั้ง พอเป็นเกมแนวนี้มันก็ไม่ค่อยต้องอ่านเยอะเท่าไหร่นะ ก็จะ ค่อนข้างเป็นมิตรต่อการเล่น อ้าว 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 คือเราขึ้นมาแล้วเหรอ โอ้ตัดอย่างนี้เลยนะ ฝั่งนู้นมีกราฟฟิตี้สุดสวยงามด้วย จิตรกรคนไหนกันหนอที่มา บรรเลง อุ้ย บรรเลงบทเพลงเอาไว้แถวนี้ โอ้ย อะไรแล้ว ทั้งเฮลทั้งอาร์ต โอ้โห กรีดร้องกันไม่เว้นวัน อือหือ รู้แล้ว รู้แล้ว ยิ่งพูดยิ่งไม่อยากไปนะเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย Anyone there มีใครอยู่ตรงนั้นไหม คือ มัน เรา โอ้โห โอ้โห มัน โอ้โห เสียงมันมาจากทางขวานะ <laughs> งั้นเราไปทางขวาก่อนเนาะ โอ้ย ห้องใต้ดินนะฮะ ขอกลับบ้านก่อน ได้ไหมอ่ะ ไม่อยากเข้าไปเลยอ่ะ เขากรี๊ดใส่เราไม่ยั้งเลย เราอาจจะต้อง ตามเสียงไปนะ โอ้โห เสียงแบบว่า สามมิติอ่ะ กล้องแบบสามมิติ นำทาง เสียงอะไรเนี่ย กระซิบกระซาบ ซุบซับซุบซับ ขนลุกขนพองหมดแล้ว เสียงมันเป็นแบบเซอร์ราวด้วยนะ ร้อง ทางนี้หรือเปล่าไม่รู้ แต่เหมือนเสียงจะนำมาทางนี้นะ โอ้ยไม่มีไฟฉายหรือไงเนี่ย
Don't follow the scream. There's nothing you can do about it. You're kidding yourself if you think you'll make a difference. You can't help them anyway. How can you expect to help someone else?
ซาร่า
Yourself, you're hopeless. Just give up. Don't even bother. Don't listen to them.
มีครับผมอยู่ตรง นี้แต่ผม
Listen to me.
ตอบไม่ได้
I'm the only one you can trust. You're wasting your time.
ผมพูดได้อย่างเดียว
Just leave. Your inability to listen to me will be your downfall. Don't come crying back to me when
น่าจะถ้าเรามาถูกทางเนี่ย ก็คงจะ
you know you're nothing without me. You will always be alone. You will always be alone.
เสียงมัน จะตรงกับหน้าจอนะ
You will always be alone. You will always be alone.
เอ้ย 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 โอ้โห อะไรเนี่ย Psychological Horror ของแท้ ทำไมต้องหาอะไรไปลำบากมาลำบากตัวเองให้ทรมานด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะเล่น SD Gundam ไม่ได้ก็เถอะ แต่แบบว่านี่มันเอาตัวเองมาทรมานชัดๆ โอ้ย เสียงมันทำร้ายหัวใจเหลือเกิน ตอนนี้เนี่ยเหมือนเราอยู่ในตึกที่แบบว่ามีทางเดินแบบไม่สิ้นสุดเลยนะเนี่ย นี่มัน Infinity Loop ยังมีเสียงอยู่เลยอ่ะ ไม่มี Interact อะไรเลยล่ะ ปุ่มเปิดอะไรไม่ได้เลย คือเราต้องเดินอย่างเงี้ยเรื่อยๆล่ะ กดชิปวิ่งได้ด้วยนะ โอ้โห มืดแบบไม่เข้าได้ไหมอ๋อเออ อื้ออึงเออโอ้ย อื้ออึงขนลุกสู้ แค่เสียงก็พอแล้วนะ ไม่ต้องปล่อยตัวอะไรออกมาเลย เฮ้ย โอ้โหเธอปล่อยฉันอยู่คนเดียว ต้องเหงาอยู่คนเดียว ขนลุกเลยนะฮะ เจอเหงาอยู่คนเดียวนะ นี้มันไม่ใช่แล้วล่ะ มีเสียงคนมากระซิบใส่หู ขึ้นข้างบนได้ปะ ขึ้นข้างบนเนาะ ไม่ต้องเข้าไอ้มืดๆตรงนั้นก็ได้มั้งเนาะ อันนี้มันเหมือนเดินวนเวียนอยู่ใน ไม่ได้นะ เขาบังคับให้เราต้องเข้าไปในรูนั้นจริงๆด้วย โอ้ย ไม่อยากฟังเพลงไม่ต้องเปิดเพลงขนาดนั้นก็ได้ โอ้โห ไม่ต้องมี interact อะไรเลยนะ มีแต่เสียงเพลงอย่างเดียวก็หลอนแล้ว ความมืดและความเงียบงันนี้มัน
เกมอะไร
ALLON3
อารอน
ALLON3
คืออะไร
เป็นเกมแนว Psychological Horror <coughs> สนใจมานั่งดูด้วยกันไหมพี่ เล่นคนเดียวนี่ ขนลุกซู่เลย แค่เสียงก็เสียงเงียบไปแล้วนะ ทุกอย่างเงียบไปเลย แล้วเขาก็บอกใส่เราอีกแล้ว ตะโกนอัดหูเราอีกแล้วว่า เธอน่ะปล่อยฉันต้องเหงาอยู่คนเดียว แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเธอเป็นใครไง เราก็ต้องปล่อยให้เหงาคนเดียวดิ You leave me alone หรือว่าแบบปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวเหรอ หรือว่าไม่อยากให้เราเข้าหา ถ้าไม่อยากให้เราเข้าหาเรากด ESC ออกจากเกมตอนนี้เลยก็ได้นะ เราไม่ไปหาก็ได้นะเนี่ย โอ้ยต้องลงไอ้รูนั่นยิงแล้วอ่ะ ขอให้มันมีแค่เสียงนะ ไม่อยากเห็นอย่างอื่นนอกจากเสียง มันมีเสียงตรงตุกต ตรงตุกตรงตรงอยู่เนี่ย โอ้ย อย่ามากระซิบข้างหูตอนอยู่ในซอยมืดๆได้ไหมเนี่ย มันเสียว เออ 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 โอ้โห โอ้
เฮ้ยโดนฟาด
โอ้ เดี๋ยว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  มันคืออะไร มันคืออะไร โอ้โหเอ
มันวิ่งเร็ววิ่งช้า
โอ้โหตามมาแบบติดสปีด โอ้ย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  มีบันไดนะมีบันได มันกรีดร้องอัดเรา ขนลุกเลยขนลุกสู้แล้วขนลุกสู้แล้ว อย่ากรีดอย่ากรีด อย่า ตอนนี้เรามาไหนแล้วไม่รู้นะวิ่งมั่วไปหมดเลยตอนนี้ จะมาอีกไหมเนี่ย มาป้ามาป้า อุ้ยมานะครับเขาไม่หยุดอ้าวตายแล้ว โอ้ยโอ้ย แล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะ ตอนนี้เราไม่มีโอ้โหตามมาอยู่
คล้ายๆหุ่นกระบอก
อ่ะอ่ะอ่ะ อย่า เรามาไหนแล้วเนี่ย มันทางมันมืดมืดมัวมัวมันจะไป หาได้ยังไงฮะเนี่ย เราจะไปหาทางไปจากที่ไหนอะ โอ้ย โอ้โหหนักยิ่งกว่าเดิมอีก ตัวอะไรก็ไม่รู้ปลาหมึกเอเลี่ยนยัวเยีย โอ้ย
น่าจะทำโดยเอา สัตว์ประหลาดของ Silent Hill เป็นพื้นฐาน
มันมานะมันมาอยู่นะมันมาอยู่ โอ้ย เฮ้ย ไม่ต้องมีเสียงตามมาก็ได้นะ ไหนบอกให้โอ้โหมาเป็นกองทัพ
แต่ฟันตั้งหลายทีก็ไม่เห็นจอแดงนะ
แสงสว่างแล้ว
ตื่นแล้ว
โอ้โห เหมือนจะตื่นนะแต่ตื่นมาที่ไหนก็ไม่รู้
ป่าของสเลดี้ทับบี้
เดินลงมาจากราวบันได เหมือนกับได้หลุดพ้นจากฝันร้ายอันแสนโหดอำมหิตวิปริตไปแล้ว
กลายเป็นกลางคืนทันที
ช่างสวยงามเหลือเกิน อย่าบอกนะว่าแล้วก็กลับบ้านแค่นี้เลยจบ เหมือนเราจะหลุดออกมาจาก ไอ้ตึกไลท์โอ้โหอะไรเนี่ยเป็นบล็อกนะ มันเป็นบล็อกแบบเยอะมากเลยมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ
อาจจะเป็นสิ่งปลูกสร้างของเอเลี่ยน
หรือว่ามันเป็นสถานที่ทดลอง ไม่รู้สัก
ที่ทำไว้เพื่อคุมขังมนุษย์
ทำได้เพียงคาดเดาเท่านั้นเลย
ดูอลังการมาก
สรุปแล้วมันเป็นเกมผีหรือเป็นเอเลี่ยนหรือเป็นอะไรกันแน่ก็ไม่รู้ นั่นครับจบจริงจังเกมสั้นจัดเลยครับ แต่ก็ถือว่าสยองได้พอสมควรเลยนะถึงแม้ว่าเกมมันจะสั้นๆนะครับแต่ใครอยาก สัมผัสประสบการณ์วิ่งหนีปีศาจเพื่อเอาตัวรอดให้ถูกทางเนี่ยก็ลองเล่นดูได้นะครับเกมฟรีด้วยแล้วก็เป็นเกมเล็กๆด้วยนะ สำหรับคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าคุณได้ช่วยเหลือช่องของเราอย่างเต็มที่แล้วแต่ใครที่ชอบก็ฝากกด Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยเนาะ จะได้เอาไว้ตามดูคลิปเกมที่ทางช่องของเราจะอัปโหลดทุกๆวันนะครับ ตอน1 ทุ่ม แล้วก็ ยกเว้นมีธุระด่วนพิเศษอะไรก็อาจจะมีการ late หรือว่าจะมีการมาแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าจะได้ลงตอนกี่โมงเนาะแต่ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็น1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผม สำหรับใครที่กด Subscribe ไปแล้วก็ขอบคุณมากเลยครับ สุดยอดเลยคุณทำได้เยี่ยมมาก แล้วก็ฝากแชร์คลิป ของช่องเราออกไปให้เพื่อนๆ หรือว่าฝากไปบอกเล่าปากต่อปากกับคนรู้จักของตัวเองนะครับว่า บนโลกใบนี้เนี่ยก็ยังมีเกมอีกมากมายที่ เหมือนจะ ทำออกมาเพื่อ ให้เราเนี่ยได้สัมผัสถึงบรรยากาศอะไรบางอย่างครับ แม้ว่าเกมเนี่ยมันจะสั้นหรือว่ามีเนื้อหาที่น้อยแค่ไหนเนี่ย แต่ว่า เขาก็สามารถทำให้เราเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวขนลุกขนพองได้ดีมากเลยนะ ตอนเล่นนี่ผมขนลุกอย่างหลอนเลยฮะ ก็อยากให้มาลองสัมผัสดูด้วยตัวเองสักครั้งนะครับ Special Thanking จริงๆ 3 คนนี้นี่ทำเกมได้ดูเดือดมาก โอเคครับผม แล้วไว้มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะนำอะไรมาเล่นอีกเนาะ เพราะว่าไม่ได้มีการล็อกเป็นเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งพิเศษนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็น <coughs> การแรนดอมหาเกมมาเล่น ในช่วงระหว่างที่กำลังพักฟื้นร่างกายนั่นเอง ขอบคุณมากๆเลยครับ บ๊ายบาย ใช่ ใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมครับ อย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวให้เสร็จด้วยนะ จะได้มีความสุขทั่วๆกัน ทุกครั้งต้องพูดนะฮะ เป็นสโลแกนของช่องนี้เลย ก่อนที่จะ ลากันไปก่อน